ขอบคุณครับต่อไปเชิญท่านวัชรพลครับตามด้วย คุณกฤษดา ตันเทิดทิศครับ
กับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมวัชรพล โตมรศักดิ์โคราชชาติพัฒนา ผมมีเรื่องหารือท่านประธานหนึ่งเรื่องครับเพื่อจะส่งต่อไปยังท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง โดยเฉพาะท่านประภาสคงเอียดท่านอธิบดีกรมธนารักษ์และท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมโดยท่านกิติพันธ์พานสุวรรณอธิบดีกรมศิลปากร สืบเนื่องจากจังหวัดนครราชสีมาบ้านกับผมครับท่านประธาน เป็นเมืองเก่าแก่และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรามีคูเมืองประตูเมือง ซึ่งสร้างในปีพ.ศ. 2205 360 ปีย้อนหลัง ในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชแห่งกรุงศรีอยุธยา ท่านได้ให้ช่างชาวฝรั่งเศสมาออกแบบนะครับความยาวของคูเมืองมีทั้งสิ้น 5,220 เมตร สร้างเพื่อป้องกันศัตรู ไม่ว่าจะเป็นเขมรลาวยวนที่จะบุกเข้ามาสู่กรุงเทพมหานคร คูเมืองแห่งนี้ได้ก่อสร้างมานานครับจนปัจจุบันนี้ทางเทศบาลนครนครราชสีมา โดยท่านนายกประเสริฐบุญชัยสุขพร้อมด้วยพี่น้องประชาชนประธานชุมชนคณะกรรมการชุมชนได้มีมติร่วมกันครับ ในการที่จะพัฒนาแผนพัฒนาเทศบาลนครนครราชสีมาเพื่อปรับปรุงคูเมืองและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับได้มีการออกแบบเขียนแบบ แต่ติดปัญหาอยู่ที่ว่าบริเวณรอบคูเมืองยาว 5,220 เมตรเป็นพื้นที่ปรับปรุงเนี่ยทั้งสิ้นนะครับที่จะต้องดำเนินการเนี่ยจะต้องขออนุญาตไปยังกรมธนารักษ์เทศบาลได้ทำหนังสือถึงกรมธนารักษ์4ฉบับครับในพื้นที่ธนารักษ์พื้นที่นครราชสีมาได้อนุญาต แต่ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการขออนุญาตผมจึงอยากจะกราบเรียนท่านประธานครับผ่านไปยังท่านอธิบดีกรมธนารักษ์ท่านอธิบดีกรมศิลปากรซึ่งจะมีส่วนสำคัญในการที่จะอนุญาตได้โปรดเร่งรัดในการที่จะอนุมัติเพื่อปรับปรุงพื้นที่แห่งนี้ให้เป็นปอดแห่งใหม่ให้เป็นเมืองที่สวยงามรองรับกับสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นรถไฟความเร็วสูงไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์เวย์และสำคัญไปกว่านั้นครับในบริเวณแห่งนี้เนี่ยจะมีถนนคนเดินจะมีเลนจักรยานจะมีพี่น้องประชาชนมาออกกำลังกายจะเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งจึงกราบรบกวนท่านประธานไปยังกรมธนารักษ์และกรมศิลปากรให้เร่งรัดในการอนุญาตกราบขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณครับต่อไปเชิญท่าน